ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนาวิหกผู้คุมเซิงหัวหน้านกพงศกรค่ะเดี๋ยวมือนี้เฮาไล่ลูกๆไปขึ้นรถนะคะขึ้นรถ ขึ้นรถเร็วๆขึ้นรถเร็วๆเร็วขึ้นรถ เนี่ย ขึ้นรถ ขึ้นรถทำไมแฝดขึ้นรถทำไม ของแมน เร็วๆอย่าเซอซ่าขึ้นรถ
โอ้ย เนี่ยเขาไม่แน่ว่าฝาก
เอา อีหยังฮะน่ะนะ
เพชรเหรอ
ฮะ
บ่แม่นนมเปรี้ยวก็แล้วกัน
นมเย็นบ่
บ่ น้ำยาปลาผนมกินอยู่บ่เจ้ากินลงไปสิใหญ่ไว้ไว้ตัว
มึงเสียน้ำยาปลาผนุ่มให้กูกิน
เออ
โอ้ยอีเวนเอ้ยเอาท่าหนามึงอ่ะนะ
เอาถ้าเห็นอย่างล่ะ
เอาห้าเทียมันนุ่มขึ้นลันเดแล้วว่างหนาวใส่ความสนรองแตกอีผี
บ่ได้ใส่บำรุงหน้าตัวข่อยกินลงไปให้นุ่มมันนมนุ่มมันใหญ่นี่เห็นบ่
โอ้ ใส่เห็นว่ามันนุ่ม
กินลงไปสิหอมหอม
กินแล้วไปจะได้หอมหอม
เออ จะคือว่ากิน
เอาไปซักผ้าห่มมึงอ่ะนะแล้วเบิ่งผ้าห่มมาสั่นว่าแม่นผ้าออกลูกหมา เยอะ
เจ้าให้เจ้านี่
สิมาเอาน้ำยาปลาผนุ่มให้กูกิน
เออ
เทหวดหัวกับหวดหนามึงอ่ะนะ
หวดให้ยัง
หวดตัวให้เทมันนุ่มขึ้น
เขาไปกินมันเป็นสูตรกินเห็นบ่ น้ำยาปะนุ่มน้ำทิพย์นี่เห็นบ่
โอ้ยอีเป็ดเอ้
ก็แต่ก็เสียใจขวดน้ำกินเห็นยังเอา
ย สามารถเนาะ
กินลงไป
มึงดูพี่น้องที่เอาน้ำยาปลาพนุ่มมาให้ก็กินค่ะคือประเทศใส่หนาเจ้าของ
เอากับความหวังดีของหนูของเต่ามาฝากแม่เนาะ
มึงลองเอาท่าหนามึงเบิง
บอกว่าได้แล้ว
มึงหูบ่เป็นหยังซุมือนี่ผู้ชายจังถิ่มมึงน่ะ
ไปหยัง
ย้อนหนามึงเหี้ยหนาว่าสันว่ามันส้นตีนแตกหนาว่าสันว่าแม่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่คอนกรีตนี่มึงเห็นบ่คอนกรีตนี่คอนกรีตเสริมเหล็กนั่น
เออ
คันมึงแค่ท่าหนามึงนี่ให้แต่หนามึงนุ่มนวลขึ้นให้แต่ผู้ชายมากลับขึ้นมาให้แต่ผัวกลับขึ้นมา
โยตาท่าข่อยกินมันก็ยังมาสวยอยู่
กินถ้าแม่ไม่ได้กินถ้าแม่
กินอิ่มแล้วอะ
ซิมเบิง
บอกจะซิมมาข่อยเบิ่งก่อน
เปิดแล้วก็ซิมเบิง
จะซิมมาข่อยเบิ่งก่อน จะซิมเบิ่งก่อน
ป้าจะได้จะเสียน้ำยาปลาพนุ่มไม่กูกินไปเนาะบ่แม่นกูศูนย์แล้วบ่บัดนี้เอา คือโพดพ่อแต่เอา
ความหวังดีของหนู
เนาะ
กินไปเลยสิเป็นหยังแล้วนี่
น้องหัวหน้านกคือจะมาเป็นแต่ตั้งไงแต่ ทางปุ่นกับโอเอโอเอกันไปไปเอิ้นเขาขึ้นรถปุ่นเห็นบ่เนี่ยลังย่อยๆมาเห็นดังๆกว่านั้น ค่ะพี่น้องขามื้อแลงมีงานอยู่ อ่าบ้านพันนาตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ บ้านพันนาตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะเดี๋ยวห้องสิพาไปขึ้นรถนะคะเดี๋ยวไปเบิ้งรถผู้หญิงก่อนนะคะ นี่คือรถผู้หญิงอันนั้นคือรถอันนั้นคือรถอันกระเทยนะคะอันนี้คือรถผู้หญิง เนี่ยปีนี้ไม่ได้ร่วมทางกันเลยค่ะกับคุณพ่อค่ะโชเฟอร์หนุ่มหล่อค่ะ ไปเบิ่งกันดู เอา เอาไอ้เต้าทำไมมานั่งรถคันนี้น่ะ
มาเป็นผู้หญิงแล้วมาแต่งหญิง
จริงนะ จริงเหรอ
จริง มันคือรถผู้หญิง
สลับกันเขาไปเต้นชาย
โอเค
ไอ้เต้าพี
พี่ไอ้เต้าพี่พี่ ผิดคน เต้าพี่อยู่นู่น
นี่ฮะ
ถ้าว่าน้ำเขาละไอ้ตรงไอ้เต้า
ป๊าด
ไม่ยังอีก
หน้ามึงแหม่
ไม่อย่าง
เมื่อคืนนั่นแท้ ทางขยะห้าง
อ่าคนเอ้ย คุยน้ำข่าวไอ้ตรงไอ้เต้าเมื่อปวดดาว
<laughs>
รายการ
โอ้ยแบบนี้ติดตายว่าตัน
หุบปากเลยนะ
เบียร์ข้างมันส้มนักสู้นี่แหละ
เอา
ลงไปแม่งูเห่า
เราคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
ลงไป
เราคือ เอาเอาเอา
ลงไปไป
ไม่หยังนี่เจ้าทีไม่แห้ง <laughs> เจ้าทียังไม่แห้งเจ้
แล้วมาโอรัวรถเพื่อน
ป้าเจ้าทียังไม่แห้งเจ้าสู
หนีปิดประตู
ป้าห่วงเงางาแม่
เอารถ
ประพานได้เจ้าที เจ้าทีขั้นนี่แม่เอาแม่ยานั่งขั้นนี่แม่ไม่แห้งให้แท้
พูดได้ยัง
โพดอีหลี เห็นบ่ปิดบ่ได้ประตูบันนี้
ขอดูใบ
โอ้ย
ขอดูใบ
โพดโพดซาเห็นบ่ไปหาผู้ชายมาพี่น้องเอ้ยมาเขามาขึ้นรถ แต่ไปไปโอนร่วมรถคันนี้ก็ได้เอา ใส่ล่ะ คือบ่เห็นมี เอานี่ดี
นะคะ
นี่พระเอกนนท์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
นนท์รณชัยครับผมฝากน้ำแน่ครับ น้องใหม่ครับ
นนท์รณชัยค่ะกิ๊กแม่ไฝค่ะ
ของแม่ลูกเพิ่นครับ
เออทำบุญกับผู้เฒ่ามันดีแล้วเฒ่าเอ้ย อืม
ป่าไปเนาะ
บ่ท่านโดนแล้วก็ตาย
โอ้
สมบัติทุกอย่างของเราเฮาก็สิได้
เอาจังสันบ่
อีหลี
เอาจังสันบ่
เอามันเป็นสิ่งดีเด้
เจ้าก็จะถูกอ่างตายมืออื่น
แม่นบ่
เลี้ยงผู้เฒ่าจังซี่หนีเลยนะอีสัตว์นี่แม่กูไปใส่มันคือมานำมาล่าวี่กูแท้
อ้าว ข่อยจะขึ้นรถจะมาตันหน้าข่อยยังเอา
คืนมึงก็ไปทำไมกูพูดน้อยๆนึงแหม่มึงซ้ำค่อยนี่มึงก็แย่ไปทำไมมึงก็บ่ไปขึ้นทางหน้ามึงมาขึ้นแม่มึงยังทางหลังอีขี้ขา
บอ เอาเจ้าเจ้ายังมาขึ้นทางหลังข่อยจะขึ้นมาได้ตีมันมีสองประตูแหม
เอาอีห่านี่แม่มันเถียงคำบ่ตกฝากจะหือ
ว่าตกแล้วข่อยต่อยขึ้นแหม
อีปอบนี่แม่เนาะมึงสิไปหรือว่าไปมึงสิไปหรือว่าไปเหรอมึงสิไปหรือว่าไปเหรอ
อ๋อ สิไปอีหยังข่อยจะไปต้องพูดเจ้าน่ะเรียกมาเนี่ยเอา
โอ้เท่าเอาเก้าอี้เต่าตีหัวมันด้วยเท่า
อุ้ยอุ้ย
นี่ อันนี้ผัวใหญ่ค่ะใหญ่อีหลี
เอ้หัวไหลนาสีเขียว
เอาเอาไปเดี๋ยวเขามาเว้าเรื่องเขามาเว้าเรื่องนั้น
หัวไหลนาสียน เรื่องไหน
เรื่องนี้แหละทำบุญกับผู้เฒ่านี่ล่ะ
โอ้ยบ่แม่นจังซั่นเด้
เพิ่นว่าเอา เพิ่นว่าเอาเมียเฒ่านี่มีดีอยู่แปดอย่างอย่างที่หนึ่งลูกจะคิดการงานให้หน้าตากาดูจะถางจากป่านขั้นคู่และถางป่าเคยเห็นมาแต่แต่น้อยคือสิรุ่นละเอียดดีอย่างที่สองลูกจะคิดหน้าที่กับประกอบเครื่องเลี้ยนเป็นโรงเบียนหรือคู่ขอบไส้ไม้ดงจงหรือหล่อลาไส้ไม้เลียนคือสิดูมันสางเคยแล้วแต่แต่โดนอย่างที่สามคงจะขุดจะคนหัวไห้หน้าสวนซุ่มมะเขือบักพีฟักแฟงแตกเต่าบ่เธอเอาไปแล้วบ่ให้นางอึดอยากอย่างที่สี่ลูกจะถางถังไม้ไปไว้เทศเนียนอย่างที่ห้า บัดยามกินยามนอนบ่ลำไรหลายครั้งแนวกำลังคนเฒ่าเอาที่เดียวแต่หัวคำบ่มันคำมันงุ่มกวนก้นเด้อเคิกนอนอย่างที่หกคือสิสอนให้ชายรู้ประเพณีพ่อแม่เฒ่าแก่สอนไว้แล้วคือสิรู้สู่อัน ผู้จังสันเอาไปเป็นเขยทางใดก็ได้อย่างที่เจ็ดคือจำภาพมาหน้าเฒ่ามีแต่ตาสาวหนุ่มให้แก่น้อยหน้าเนื้อเมียน้อยอยู่สบายอย่างที่แปดนั่นบัดเธอเอาไปแล้วมูลมั่งสิมีมากนี่มองนี่มันข้อสำคัญนี่ผู้เฒ่านี่ได้ทั้งเงินเดือนผู้เฒ่ามีทั้งทรัพย์สิน้เงินทองเขาแหวนเงินทองเงินในบัญชีเต็ม
โอ เอาเอา
มาเธอเอาไปแล้วมูลมั่งสิมีมานี่ของเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คือสิได้อังเฮือนกวยลอยๆงอกล้วยเต็มคอก สองสามปีนี่ยายเฒ่าๆน่ะเพิ่นก็ม้อยตายจ้อยจากพี่ชายรูปและร่างเจ้าบ่ทันได้แก่ปานใดบัดถ้ายายตายไปเจ้านั่นยังบ่ทันเฒ่าเออเจ้านี่มีแต่แต่สนุกเอาเงินใส่มีแต่ไปหาเรียกเอาเมียได้สิบคนเศร้าคนรูปร่างยังดีอยู่ไปเอาโลดแต่พูดเฒ่าๆเอาแล้วจังมันตายเพิ่นว่าน่ะ
ไว้สั่น ไว้จังสั่นไว้จังสั่นบ่
เออหูจักซะแน่เอาโลดผู้เฒ่านี่บ่ทันโดนแล้วก็ตาย
โอเค
เออเดี๋ยวนี้เราเป็นเบาหวาน
โอเค
ปีหน้าเราเป็นความดัน
โอเค
ปีต่อไปเราก็ตายมีเงี้ยไฟนั่นน่ะ
โอเค
จะปากคือว่าเฮาว่าพื้นเรามึงหัวอิหยังอ๋ออันนั้นมึงเดเพื่อนสาวมึงเด
ผู้ใด
อีกิริต
โอ้ยอย่ามาเพื่อนสาวทอ
โอ้โอ้บ่เป็นเพื่อนสาวเนาะที่รักมึงเดโอ้บ่เป็นเพื่อนเขาไม่ได้เป็นเพื่อนสาวนะเขาเป็นเมีย